ศศิมาศนะคะ เป็นหมอสูตินรีเวชอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีค่ะ ก็ผู้หญิงทุกคนนะคะ ควรจะต้องตรวจร่างกายเป็นประจำนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ตรวจภายในเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับถ้าเกิดเรามีอาการปวดท้องเมน ปวดประจำเดือน หรือว่าปวดท้องน้อย ตกขาวเลือดออกผิดปกติ หรือประจำเดือนมาไม่ตรง หรือมาผิดปกติก็สามารถเริ่มมาตรวจก่อนได้นะคะ ถึงแม้ว่าอายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า แต่ถ้าอายุ ยี่สิบห้า ไปแล้วแนะนำให้เริ่มตรวจในเรื่องการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ แล้วเราสามารถตรวจได้ตั้งแต่เนื้อเยื่อ หรือว่าเราดูได้เรื่องเกี่ยวกับตัวไวรัส เอช พี วี ซึ่งมันจะลงละเอียดได้ลึกเพิ่มนะคะ แล้วก็ร่วมกับการตรวจคลำตรวจท้องน้อย แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัลตราซาวด์เพื่อจะดูความรายละเอียดว่าในตัวมดลูกรังไข่เรามีความผิดปกติอะไรบ้างค่ะ ที่จริงยังต้องตรวจอยู่ค่ะ แล้วก็มันจะมีอายุที่ตัดกันก็คือประมาณ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกผิดปกติเนี่ยไม่เจอความผิดปกติเลย สิบ ปีก่อนหน้าที่เราจะหยุดตรวจประมาณอายุ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ ค่ะ ก็คือสามารถหยุดตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ แต่ว่าอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่อาจจะต้องต้องทำดู เพราะว่าบางทีอาจจะมีเลือดออกผิดปกติ หรือว่ามีก้อนเนื้อหรืออะไรพวกนี้เกิดในวัยทองได้ แนะนำให้ผู้หญิงเรามาตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าอวัยวะผู้หญิงเราอยู่ด้านใน บางทีเราดูแค่ภายนอกเราไม่ดูไม่ออกว่ามันมีรอยโรคอะไรที่ผิดปกติไหม การตรวจภายใน การอัลตราซาวด์หรือการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจะช่วยเสริมในเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะค้นหาความผิดปกติได้ไวขึ้น แล้วก็รักษาได้ไวขึ้น ก็ลดความเจ็บปวดคนไข้ได้น้อยลงด้วยค่ะ